สวัสดีครับนี่พบผมวิชัย ptt ครับวันนี้ก็มาอยู่กับเทรลเลอร์ลากรถเกี่ยว DC 105 ครับตัวนี้เป็นตัวใหญ่นะครับ กว้างที่2เมตร15นะครับยาวที่4เมตร70นะครับ ตัวนี้ชุดลากก็เป็นเหล็กรางน้ำ4นิ้วนะครับ ไม่เสริมนะครับเป็น4นิ้วล้วนๆนะครับ เป็นเหล็กรางน้ำนะครับ ตัวนี้ก็เป็นตัวใหญ่นะครับนานๆจะได้ทำทีนะฮะอันนี้ เพิ่งเป็นคันที่3นะครับที่เราทำ DC 105นะครับ ตัวนี้น็อตก็จะ ใหญ่ขึ้นนะครับพอดีลูกค้าบอกว่าขึ้นแล้วมันขาดนะครับ ผมก็เลยเปลี่ยนน็อตให้ใหม่ใหญ่ขึ้นนะครับคือจริงๆตัวนี้มันไม่น่าขาดได้นะครับถ้าเราใส่เราต้อง ใส่ให้รูมันตรงกันนะครับ ถ้ารูมันตรงกันยังไงก็ไม่ขาดครับเพราะว่าเราเคยขึ้นมาแล้วทดสอบมาแล้วนะครับ แต่ยังไงก็ดีก็เปลี่ยนน็อตให้ใหญ่ขึ้นนะครับ เวลาจะขึ้นจะลงต้องค้ำนะครับตัวนี้นะฮะต้องค้ำนะครับ ถ้าไม่ค้ำโอกาสที่เหล็กตัวนี้มันจะโก่งนะครับท้ายจะโก่งก็มีโอกาสสูงนะครับเพราะฉะนั้นก่อนขึ้นลงนะครับต้องค้ำนะครับ ตัวนี้ก็เป็นเหล็กราง3นิ้วนะครับเราใส่มาให้ลูกค้านะครับ บันได สะท้อนแสงไฟมีนะครับแต่ว่ายังไม่ได้ใส่ไฟนะครับ เพราะว่าไม่ชอบใส่ไฟนะครับตัวนี้เป็นกระทะขอบ15กระทะใหม่ครับยางปี18นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ท่านใดสนใจก็ติดต่อมาได้ครับ แต่ว่าช่วงนี้เราผลิตให้ไม่ทัน ตอนนี้ทยอยให้กับลูกค้าเรื่อยๆนะครับเพราะว่าก็ออกอาทิตย์ละ3คันนะครับเป็นรถลากนะครับเพราะมันผลิตมือนะครับไม่ทันจริงๆครับ ก็ท่านใดที่ต้องการไปปลายตุลาก็ทักมาได้ครับแต่ถ้าตอนช่วงนี้ให้ทำให้ไม่ทันจริงนะครับ เราก็จะมีหัวอัดจระบีให้ทุกรุ่นนะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ก็ไปส่งที่อำเภอบ้านม่วงจังหวัดสกลนครนะครับ วันนี้ก็ออกค่ำนิดนึงนะครับ ท่านใดสนใจก็ติดต่อมาครับ เดี๋ยวยังไงเราไปต่อกันที่บ้านลูกค้าแล้วกันครับสวัสดีครับ ครับก็มาถึงบ้านลูกค้าเรียบร้อยครับ ตัวนี้เป็น DC 105นะครับ ที่รีวิวไปแล้วเมื่อกลางวันนะครับนี่ก็มาฮอดบ้านลูกค้าเรียบร้อยนะครับตอนนี้ก็ประมาณจักทุ่มแล้วฮื้อเนี่ย4 ทุ่มเนาะประมาณ4 ทุ่ม
ครับประมาณ 4 ทุ่มครับ
ครับ เห็นรถแล้วเป็นยังไงเนาะครับผมสอบถามความพึงพอใจยังไงครับ
โอเคอยู่ครับ
โอเคอยู่
นะครับเป็นตะมันโค้งดีอยู่
ครับผมสินค้ารับประกัน1 ปีครับผม
ครับผม
<laughs> นี่เขาอยู่บ้านไหนเนาะครับเนี่ย
บ้านสุขสำราญครับ
สุขสำราญอำเภอ
อำเภอบ้านม่วงครับ
จัง จังหวัด
จังหวัดสกลนคร
สกลนครเนาะครับโอ้นี่เกือบฮอดบึงกาฬนะครับ
ครับผม
ลากมา จากพุ่นก็230เกือบ30โลครับ ก็ส่งฟรีอยู่ครับ
ครับ
กัน200นิดๆนะส่งฟรีอยู่คันไกลก็นี่ก็อาจจะได้ขอค่าน้ำมันแต่ว่านี่ในรัศมี ส่งฟรีครับผม จังใดก็ขอขอบคุณลูกค้าหลายๆครับผม
ครับ
ขอให้ร่ำๆรวยๆครับสวัสดีครับ
ครับ
ตอนนี้นั่งถามวันนี้นะเนาะ โอเคครับ สวัสดีครับ